อะไรอ่ะ
กินอาหารกินยาให้เรียบร้อยเตรียมเข้านะครับ
กล่องนั้นกล่องของขวัญ ยิงใส่เพื่อน นะแม่งเดี๋ยวหวนได้เยอะอีกนะ โอ้กูเสียดาย ได้โจมตีได้บวก15อันเดียวเองไม่ตั้ง3กล่อง
อะไรตก
ตั้ง3กล่องแม่งได้บวก15อันเดียวเอง
ก็มันก็ให้แค่อันเดียวอยู่แล้วนี่
3กล่องอะพี่ ใช่เหรอ
อะไร
3กล่องนะผมเปิดเมื่อกี้
ต่อได้แค่ตัวบุกผ้าอันเดียวแต่ไม่ได้ตัวแปดอย่างอื่นใช่ไหม
ใช่ ใช่
หมายถึงว่าไม่ได้ตัวบวกแปดปลาด้วย
ใช่3กล่องไม่ได้ได้แค่15อันเดียว
เฮ้ยผมมาโชคดีผมได้อาวุธกับรองเท้ามา
ที่จริงแล้วผมไม่ได้อาวุธ
เออ
แม่งเสกได้หมวก
ไปบวกนี่นะไม่ดาบดาวตกก็ มีดเพนอ่ะ
มันได้หมวกนี่
อืม
ไม่ของกาชานี่สิ
เตรียมเข้านะเตรียมเข้า วันนี้สั้นนะครับไม่ต้องซีเรียสทำใจให้สบายๆโล่งๆรีบ
หลวงพี่
เละเละแน่นอน
ทำให้จบ
เข้าไป
ทำใจ
แน่นอน
ทำใจเละ
เข้าไปเลยฮะเข้าไปเลยแล้วก็ดูตำแหน่งฮะทำใจให้
เข้าไปวิ่งเล่นเฉย
そなたの光が
สบายๆโล่งๆหลังเสร็จ
そなたたちを照らしますように。
ก็ โคโมโดะเวฟสักรอบนะฮะใครจะลงก็เดี๋ยวไปด้วยกันนะ ทำไปโล่งๆชินๆสบายๆวันนี้ซัน
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับวันนี้ซันนะไม่ต้องซีเรียส
ยินได้ยิน นอกเท่าไหร่อ่ะส่งเวลาให้พี่ต้น
อยู่โซนไหนเนี่ย 1379
นอก 35 35พี่ต้น พี่ต้นได้ยินไหม
เหรอ
เย็น4 ทุ่มไม่ตีกันเหรอ
35
ไม่ตีไปตีเลยจะหลับแล้วเนี่ย
ตีตีเดี๋ยวผมไปตีเอง
ตรงนั้นโอเค
เจอใครกันเนาะ
ไปพาไปตี
ๆถ้าขยัน
แล้วพรุ่งนี้ตื่น
เลขหนึ่ง
ไม่ทันไปบิณฑบาตช่วยไม่ได้นะ
นั่นเอา4 ทุ่มเออ
เออว่ะ
มิสติกเหรอ
ยังไงก็ได้แล้ว
ใช่ป่ะเนี่ย
ดูชื่อก่อน
มิสติกป่ะวะ ใช่ไหม
น่าจะทีมอ่อนๆอ่ะ
เอ้ย เดี๋ยว มิสติก
มึงอย่าว่าเจอของแข็งนะ
ใช่ไหม
โอ้ยเหี้ยแม่งชื่อบานเลยอะน่าจะกิวใหญ่อะ
คิวใหญ่ข้างล่างอ่ะ ส่วนไอ้ รูปแม่งสีคล้ายๆกันเลย ใช่มิสติกป่ะวะสายตาไม่ค่อยดีด้วย
ไอกิวสีฟ้า
ใช่แหละครับว่าใช่แหละ
ใช่มิติก
อยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย
มีไอโมชิอยู่เนี่ย
อีโมจิมันเนี่ย รู้จักโมจิไหม โอ้ว้าว
อยู่ตรงข้ามบนนี่หว่าเรียบร้อยยับเยินแน่นอนวันนี้
ผงเขียวโลโลปะโล
ไปขวากันนะจ๊ะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดกันไป
เอติกอะไรสีฟ้าเหรอ อยู่บนเราเลยนะว่ะ
บนเราเลยบนเราเลยได้ไปขวาก่อนไปขวาก่อน
งั้นเรา งั้นเราต้องไปถมไกลอ่ะถมกลางอะก่อนอะเลนกลางอะ
ไม่ไหวก็ ตามนั้นแหละไหวไม่ไหวก็ไปก่อน นัวๆไปก่อน
มิติสีอะไรไปตีบ้านมันแม่งเลย
เฮ้ย
เอาออกได้แล้วครับออกได้แล้ว
<laughs>
โอ้ว้าวว้าวว้าว
ว้าวตีแรงจังเลย
กำลังจะกดยาเลย
โอ้ ข้าพเอ้ยโอ้โห
ดีนะยังไม่ได้กดยา
ไม่ต้องเครียดมิสติก
เดี๋ยว
ทำอะไรดีเดินไปทางไหนดีอะ
นอนเล่นอยู่บ้านดิ
โอ้ย skill เยอะแยะเลยอะ
วันนั้นใครบอกว่าอ
ไม่ต้องไปไหนอยู่บ้านเลยอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่ตรงบันไดบ้านเลย
ยากเจอรีเจนอยากเจอแมติก
แล้วแม่งเหมือนเดิมเลยไอ้ห่าเอ้ยมาตี้เดียวปิดหน้าบ้านกูเอาอีกอะ
เออหน้าบ้านเลยหน้าบ้านเลย ทางเขา
มิติกเนี่ย
หน้าที่เราคือแค่ไม่ให้ใครขึ้นมาในบ้านพอแล้ว
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
ติก
ไม่ใช่มิติกอะไม่ใช่ดิ ที่ปิดหน้าบ้านเราอยู่
ใช่มิติก
ที่ปิดหน้าบ้านไม่ใช่ที่ปิดหน้าบ้านไม่ใช่
มันคือมิติกอยู่ข้างบน
ข้างบนน่ะมิสติกแต่ข้างๆไม่รู้คิวอะไร
อ้าว
ชื่ออะไรวะ
ไอ้เหี้ยแต่มิติกแม่งมาตีกูแล้ว
เฮ้ยพี่ผมเด้งอ่ะ
เข้ามาใหม่เข้าใหม่มาเข้าได้
นี่เข้ามาได้
เขาได้ใช่ไหม
เข้ารอบหนึ่งก็ได้ของแล้ว
คิดว่าหินบ้านจะรอดไหม <laughs> ลองดูนะลองดูลองดูไม่มีเป้าหมายเยอะหรอกวันนี้เอาหินบ้านให้รอดก็พอแล้ว ตายเกิดตายเกิดเดินแค่นี้เอง
สำหรับใช่
ขยับตัวหน่อยขยับตัวหน่อยแรงไม่มียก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 
ไอ้หินบ้านเรารอดนี่เทพนะ
ไอ้สีเขียวรูปม้าคืออะไรอ่ะที่ไม่ได้เจอข้างเราเนี่ย
เออข้างๆคิวชื่ออะไรอ่ะ อ่านไม่ออกตัวเล็ก
ที่เราเจอ สีเขียวเหรอ
ตะพลไปไหนมาทำไมเพิ่งเข้ามาตอนนี้
เขาพยายามดันขึ้นมาหน้าดูเลย มีเน็ตขึ้นมาหรือเปล่า
ชื่อกิวว่า My d e a d อะไรสักอย่าง
ไอ้แดดจะแตกไม่รู้เตะทิ้งไปเตะทิ้งไป
ไม่มีแดก
โอ้ล่วงเป็นนาวล่วงเป็น waterfall น้ำตกเยเก้ไปไหม
เออ
พระเจ้า
ไอ้ดีเจอยู่ตรงเสานะ ขุดตรงเสาหน่อยขุดตรงเสาหน่อย
อ่า
เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
โอ้ยไปยึดโซนดิ เขาจะมาตีเราทำไมได้อะไร นู้นไปสู้มิติกนู้นอีเวน
ไม่ใช่ มัน แค่
เขาก็ไปสู้มิติกไม่ไหวอ่ะ
นี่คือกะจะใช้ประสบการณ์การเคลียร์คนอื่นลงไว้อย่างนั้น รู้ว่า กูมีที่สี่รวมแน่นอนมันเนี่ยดูทรงแล้ว ตีเขาทิ้งไปตีเขาทิ้งไปตีเขาทิ้งไป
มันก็ มีไหมคนแต่ว่ามัน
แทบไม่มีแล้วนี่
เออ
มิติกยึด3โซนไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรกัดไว้ก่อนกัดไว้ก่อนกัดไว้ก่อน
จบแล้ว
จบแล้วจบแล้วจบแบบไหนต้องดูก่อน
จบแล้ว มึง
แต่เราได้ที่สองนะเว้ยอย่านะจะดูถูกกันนะเรา
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆมันจะไม่สองแต่หินแตก
ไม่แตกอ่ะ
สามร่วมสาม
สามร่วม
สามสาม
ร่วม
สามร่วมเหรอ
สามร่วม เพราะมันไม่แตกคนแหละ
อะไรวะ
ก็คือเขาก็ไม่ตีหินไงเขาแค่ชนะอย่างเดียว
เขาไปตีบ้านแดงนะว่าแต่ไม่แตกนะเขาตีอยู่นะ
เอา
สามร่วม
สามร่วมหมดเลย
เขาตีบ้านแดงไม่แตก
สามร่วม
อ่า
ไม่แตกอ่ะแดงไม่แตกอ่ะเขาพยายามตีอยู่นะผมเห็นอยู่
กำลังเป็นโจทย์เลยมิติก
มันตัวเจอโหดเกิน โอเค
อุ้ยฆ่าได้6ฆ่าใครเนี่ยก่อน สุดยอด
76
เออรอบ 4 ทุ่มไม่ลงนะ
เจมา